เมื่อวานเนี่ยมีประเด็นอยู่คือว่าคุณพิธานะครับก็ขึ้นบนเวทีปราศัยนะครับ ก็ออกมายอมรับนะครับว่าจริงๆเนี่ย คือเขามีทีมประเมินสถานการณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็ประเมินว่าจริงๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่ากกตเนี่ยจะส่งศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ว่าเขาประเมินว่าน่าจะส่งที่ 12 กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวเราดูวันนี้นะครับถ้าเกิดกกตติดเทอร์โบเนี่ยเท่ากับว่า ส่งศาลรัฐธรรมนูญวันนี้คุณพิธาก็บอกว่าก็ผิดคาดไปหน่อยหนึ่งคือ
ค่ะ อืม
กกตเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญเร็วกว่ากำหนดนะครับแต่ว่าก็ยังยืนยันนะครับว่า
อืม
พร้อมสู้นะครับ ในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราลองดูคลิปบางช่วงบางตอนนะครับคุณพิธาไปพูดที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
กตจะมีการส่งตามมาตรา 82 ให้ศาลรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ประเด็นนี้เรากังวลมากไหมคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
ไม่ครับก็เป็นเรื่องที่รู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นในลักษณะของมาตรา 82 ตอนแรกนึกว่าจะเป็นวันที่ 12 ใช่ไหมครับที่ข่าวออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็เป็นเรื่องที่คาดหวังไว้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการพร้อมที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ชี้แจงให้ได้เห็นความกระจ่างชัดนะครับ
เพื่อน พี่ๆวุฒิสภาที่กำลังฟังอยู่ ถึงแม้ว่าที่มาของพวกเราจะแตกต่างกันแต่เราคือนักการเมืองของประชาชนเหมือนกัน ผมขอแสดงความชื่นชม ในความกล้าหาญของท่านที่บอกว่าท่านจะเป็นวุฒิสภาของพี่น้องประชาชน ผมขอขอบคุณและชื่นชมท่านที่บอกว่าจะเป็นวุฒิสภาที่ลงมติตามรัฐบาลเสียงข้างมาก ผมขอชื่นชมและขอบคุณวุฒิสภาที่ต้องบันทึกไว้ในโลกาที่บอกว่าไม่ว่าจะคดีไม่ว่าจะนโยบายไม่ใช่เรื่องของสวมีองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โหวตสวนมติของประชาชนแน่นอน ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆให้เพื่อนสสและพี่ๆสวที่ยืนอยู่ข้างประชาชนหน่อยแล้ว ดังๆ
คุณพิธาก็ยืนยันนะครับว่า สู้ต่อนะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็นัดจัดขบวนนะคือใบบัวคือพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 11เนี่ยเขานัดประชุมที่รัฐสภา
ค่ะ อืม
ประชุม8พรรคเนี่ยแหละก็จะมาเช็คเสียงสวด้วยแล้วก็เผื่อแก้เกม
ค่ะ
การเมืองในสภาด้วยนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีสวบางส่วนก็ทยอยเปิดหน้าแล้วนะพร้อมโหวตให้คุณพิธาอย่างเช่นสวมนเทียนใช่ไหมสวประภาศรีสวอำพลนะครับแต่ว่าสวจังหวะที่สวทยอยเปิดหน้ามาสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยก็ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูกกต.วันนี้นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยหลายคนเขาก็ห่วงกันไปบัวจริงๆเนี่ยนักวิเคราะห์การเมืองเนี่ยเขามองข้ามช็อตไปแล้วนะเขาไม่ได้
อืม
จะมองที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่านะ
ค่ะ
เขามองข้ามไปแล้วว่า คุณพิธาเนี่ยมีแนวโน้มจะไม่ได้เป็นนะตอนนี้เขามองข้ามไปแล้วว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยจะจับมือกันแน่นหรือเปล่าเขามองไปถึงจุดนั้นแล้วว่าถ้าเกิดเพื่อไทยกับก้าวไกลยังรักษาขบวนได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ถึงแม้คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยแคนดิเดตนายกเนี่ยอาจจะมาจากพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมันแตกกันไอ้ช่วงสุกดิบเนี่ย
ค่ะ
คุณพิธาโดนสอยเนี่ย
อืม
โอ้โหอันนี้การเมือง
น่าเป็นห่วงนะคะ
พลิกเลยนะแล้วก็
ใช่
ต้องดูเกมมวลชนนอกสภาด้วยเพราะว่าเผลอๆวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยกกต.ก็จะประชุมกันเรื่องหุ้นสื่อน่าจะรู้เรื่องประมาณ
อืม ค่ะ
3-4 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ต้องดูมวลชนว่าวันนี้จะไปกกต.มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเพราะว่าวันที่13เนี่ยคนไปสภาเยอะแน่นอน
ใช่ค่ะ
สถานการณ์การเมือง
แบบเข้มข้นมากเลย
ก็เข้มข้นมากเลยนะครับ
ต้องลุ้นค่ะต้องลุ้นอย่างเดียวเลยว่าคุณพิธาเนี่ยจะได้ ได้รับเสียงโหวตในสภาหรือเปล่าเพราะว่ามีเรื่องกกตเข้ามาด้วย
แต่ ใช่ครับ